DZEEDSHOP มีไก่ map Fisch เริ่มต้น สามสิบเก้า บาท ไก่เงิน ไก่เบ็ดต่างๆ เบ็ด Destiny ก็มี บริการกด game pass ราคาถูก และรับเติม Robux แท้ โปรโมชั่นมีตลอดแถมเพียบ ร้านจดทะเบียนการค้าถูกต้องปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแจกโค้ดด้วยนะครับผมเข้าลิงก์ใต้คลิปเลย เอาละฮะสวัสดีด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่เช่นเคยกับ Snow นี่นะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับเกม Fisch อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเอาเบ็ดใหม่นะครับ เป็น Buddy Bond Rod นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเอาเบ็ดนี้กันเลยนะครับผมก็อย่างแรกนะครับ ให้เรามาที่เกาะแรกนะครับผม แล้วก็วิธีการจะเอานะครับ คุณจำเป็นจะต้องอยู่เซิร์ฟรวมเท่านั้นนะครับ หลังจากที่อยู่เซิร์ฟรวมแล้วก็อยู่ที่เกาะแรกนะครับ ให้เรามาคุยกับบ๊อบนะครับ บ๊อบก็จะให้เราเชิญเพื่อนนะครับ ผม เชิญเพื่อนคนไหนก็ได้นะครับ ทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่นะครับ ยังไงก็ได้เนาะ และหลังจากที่เราเชิญเพื่อนเสร็จนะครับ ให้เพื่อนคนนั้นนะครับ เข้าเซิร์ฟที่เราอยู่มาด้วยนะครับผม เช่นเราอยู่เซิร์ฟรวมนะครับ เพื่อนอยู่เซิร์ฟ วี พี ก็เราเชิญเพื่อนไปปุ๊บ เพื่อนก็ต้องจอยมาเซิร์ฟเรานะครับ หลังจากที่เพื่อนจอยเข้ามาในเซิร์ฟเราเสร็จแล้วนะครับผม ก็ให้ทำการ ไปคุยกับบ๊อบอีกรอบนะครับผม บ๊อบก็จะ มอบเบ็ดอันนี้มาให้เรานะครับผม ก็เดี๋ยวผมให้ดูตอนที่ผมได้เบ็ดเนาะ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้ดูเลย
คนจอยไปแล้วแหละ
ได้แล้ว
อ่า
ต้องกลับมาคุยกับมันใหม่อีกรอบ โอเคนะครับ ก็เมื่อหลังจากที่ เราได้เบ็ดนะครับผมก็เราจะมาดูในส่วนของ stat เบ็ดกันนะครับผม ในส่วนของ stat เบ็ดนะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเลยมากนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูเนาะ เบ็ดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ stat เบ็ดนะครับ ไม่ค่อยดีมากตามที่ผมพูดเลย แต่ผมว่ามันใช้ได้ดีมากอยู่นะสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่เนี่ย เพราะว่า เบ็ดมันมีค่าโชคที่ห้านะครับ ถ้าเกิดในเซิร์ฟในเซิร์ฟนั้นมีเพื่อนเราอยู่นะครับ passive เบ็ดก็จะเพิ่มโชคอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้สำหรับ เบ็ดตัวนี้เนาะ เมื่อเราใช้นะครับ ก็คือจะกลายเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเล่นอยู่กับเพื่อนนะครับ ขอแค่ในเซิร์ฟเวอร์มีเพื่อนนะครับ โชคก็จะเพิ่มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเบ็ดใหม่เนาะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม เพราะว่า อ่า วันนี้ผมไม่ค่อยว่างนะครับ ผมก็ทำเรื่องเกี่ยวกับ อ่า หลายๆอย่างเลยทำให้วันนี้ก็ไม่สะดวก ผมก็เลยขอมาทำในส่วนของคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ก็สำหรับคลิปที่จะมาในวันถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า คลิป อ่า จัด อันดับ tier list เบ็ดนะครับผม ในอัปเดตล่าสุดเนาะ แล้วก็ การหาปลาให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับผม ก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาคลิปไหนมาก่อนเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดโหวตถามกันอีกทีนะครับ ว่าจะเอาอันไหนกันก่อนนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมมาร่วมโหวตกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบายจ้า